นมัตุรัตนัตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอเจริญพรมายังคณะญาติโยมโยคีนักปฏิบัติ ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านเนาะนั่งตามสบาย วันนี้ก็เป็นวันที่ ใครประกาศอิสรภาพ กิเลสมันประกาศอิสรภาพแล้ว ไม่ต้องถูกบังคับแล้ว เราก็ตกเป็นอะไร ทาสเหมือนเดิมชอบใจใช่ไหม เนี่ยฉะนั้น การที่เรามาประพฤติปฏิบัติเนี่ยอันที่จริงแล้ว เพราะความที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแหละ แล้วก็ไม่มีผู้แนะนำก็ทำให้เราเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย จะเป็นพุทธศาสนิกชนตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มาก็แล้วแต่เนาะ แวออกมาเนี่ยตามพุทธสายเลือดว่า นะแต่พุทธจริงๆก็ไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะถึงแม้อย่างไงแล้วก็ ยังปฏิบัติไม่ได้แล้วก็ยัง รูปนามอะไรเงี้ยกายใจที่มาเป็นพื้นฐานในการประพฤติปฏิบัติเนี่ย แต่ที่จริงแล้ว เขาก็มีอยู่แล้ว เราจะรู้จักเขาไม่รู้จักเขาเขาเป็นของเขาไหม เขาก็มีอยู่แล้ว แต่ทำไมเราทำไม่ถูกอ่ะ เนี่ยความที่เป็นรูปนามมีอยู่ตั้งแต่ ไหนแต่ไรมาแล้ว นะก่อนที่จะมานี่ ก็มีอยู่แล้วที่บ้านที่ไหนมานี่มีพาอะไรมาล่ะ ก็รูปกับนามเนาะก็รูปกับนามแต่เคยเห็นตัวเขาไหม ทำไมไม่เห็นอ่ะ เขาหนีเราไหม เขาหลบเราไหม ไม่หลบไม่หนีทำไมไม่เห็น <laughs> เพราะว่า วิธีการเนาะวิธีการ เนี่ยในโลกก็เหมือนกันถ้า สมัยใดที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่อุบัติขึ้นมาในโลก การที่จะรู้จักธรรมะธรรมโมอย่างเงี้ยยากที่สุด ยากที่สุดเนาะ จะไม่เข้าใจเราไม่ต้องเอาแค่เรา เกิดมาเนี่ยอยู่ในศาสนาพุทธแท้ แต่ว่าถึงแม้รูปนามมีอยู่เราไม่ได้กำหนดเขาจะเป็นฐานในสติสมาธิปัญญาเกิดได้ไหม ไม่ได้เลยฉะนั้นการที่เรามาตรงเนี้ย เราก็มาเพื่อศึกษา วิธีการ ตามที่องค์สมเด็จพ่อท่านได้ทรง แสดงไว้ แล้วเราก็ไม่ใช่ศึกษาเฉยๆนะ ยังมีโอกาสที่ ลงมือปฏิบัติ ฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้อง ทำความเข้าใจใน อะไร ใน การกำหนดวิธีการขององค์สมเด็จพ่อให้เข้าใจ พอเข้าใจเราลงมือปฏิบัติ เมื่อเราลงมือปฏิบัติแล้วเป็นไง เราก็เกิดสภาวะอะไรที่เราไม่เข้าใจ เราก็อาศัยครูบาอาจารย์ท่านแก้ให้ก่อน หลังจากแก้ให้แล้ว เรากลับไปบ้าน เราได้พุทธวิธีที่ถูกต้องแล้ว อะไรเราก็เข้าใจขึ้นแล้ว ฉะนั้นการทำกรรมฐานไม่ใช่เพียงแค่นี้นะ อันนี้เรามาเอาวิธีการ เราก็มาลงมือปฏิบัติ เนี่ยถ้ากลับไปบ้านเราต้องทำยังไง สานต่อนะ ไม่ใช่กรรมฐานมีแค่นี้นะ อย่างที่อาจารย์บอกนะกิเลสมันฉลาด ว่าไง เวลาเราจะมาเข้ากรรมฐานเราบอกฉันจะไปเข้ากรรมฐานที่ยุวพุทธนะ อันนี้ใจอะไรเป็นกุศลหรืออกุศลสั่งงาน กุศลเกิดขึ้นนะ หลังจากตั้งใจมาแล้วบอกใครต่อใครเสร็จเวลาจัดกระเป๋ากำหนดไหม ไม่กำหนดเห็นไหม เวลา ขึ้นรถมานั่งรถมามาที่นี่กำหนดไหม มาถึงที่นี่แล้วกำหนดไหม ถามทำไมไม่กำหนด เพราะยังไม่ขึ้นกรรมฐาน <laughs> ดูสิอกุศลมันกินเรียบเลยกุศลมันกินน้อยเดียวนั่นเองใช่ไหม เราเวลาวันนี้เป็นว่าปิด ใครเขาว่าปิดละ พอปิดแล้วเราเก็บเข้าเก็บของทำอะไรกำหนดไหม จะเดินกลับกำหนดไหม เพราะอะไรไม่กำหนด เราออกกรรมฐานแล้ว ใช่ ฉะนั้นทั้งขึ้นทั้งล่องอะไรมันเกิดได้มากกว่าเนี่ย อกุศลเกิดได้มากกว่าเนี่ย ฉะนั้นตอนนี้เรารู้พุทธวิธีแล้ว คำว่ากรรมฐานเนี่ย ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับการกำหนด กำหนดเมื่อไหร่ก็เป็น ไม่กำหนดเมื่อไหร่ ก็ไม่เป็นกรรมฐานเมื่อนั้นเนี่ยกายใจเราถ้าเราเข้าไปกำหนดดูรู้ตามเขาก็เป็นกรรมฐาน ที่เป็นกรรมฐานได้เพราะอะไร กรรมฐานะอย่างที่บอกนะเป็นที่ตั้งของการงานกายใจนี่เป็นที่ตั้งของการงาน ล่าอะไรเข้าไปทำงาน ใจเข้าไปทำงานใช่ไหม ฉะนั้นกายใจเป็นฐานให้ สติสมาธิปัญญาอาศัย เกิดขึ้นได้อย่างที่พระเจ้าแสดงนี้เราย่อๆเนาะ แล้วกายใจนี่ก็เป็นสถานที่อะไร ให้เราเข้าไปค้นหาอริยสัจจะสี่สองอย่างนี้ นะฉะนั้นกรรมฐานนี้ขึ้นอยู่กับการกำหนด มีจำกัดเวลาไหม ไม่จำกัดจำกัดอิริยาบถไหม ไม่จำกัดจำกัดสถานที่ไหม ฉะนั้นสถานที่ไหนๆที่ไหนก็แล้วแต่ นะถ้าเราไม่กำหนดแล้วแม้แต่เดินเข้ามาอยู่ตรงนี้เป็นกรรมฐานไหม ไม่เป็นเลยสถานที่นั้นไม่เกื้อกูล เนาะ เนี่ยเราก็ไม่เป็นกรรมฐาน แล้วว่าเวลาไหนที่เราไม่กำหนด เป็นกรรมฐานไหม ก็ไม่เป็นเนี่ย แล้วก็อิริยาบถไหนที่เราไม่กำหนดเป็นกรรมฐานไหม ก็ไม่เป็นเนี่ยฉะนั้นเรามั่นใจว่าอ๋อ เรากลับไปอย่างเนี้ยที่ที่ไม่ พึงทำกรรมฐานไม่มี เวลาที่ไม่พึงทำกรรมฐาน ไม่มี อิริยาบถที่ไม่พึงทำกรรมฐานไม่มีการกำหนดมีไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีแล้วเราทำไงอ่ะ ก็ต้องทำกรรมฐานต้องไปฝึกใหม่นะ ต้องไปฝึกใหม่ตอนนี้เราได้มาแล้วเราบอกโอ้ เราใจของเราเนี่ยยังไม่ สามารถยังอริยมรรคที่เป็นพระโสดาบันโสดาปัตติมรรคให้เกิดขึ้น ในคาถสันดานของเรา ฉะนั้นเราวางใจได้ไหม ถ้าอริยมรรคที่เป็นโสดาบันเกิดขึ้นกับเราแล้ววางใจได้ไหม ทำไมจึงวางใจได้เพราะ นั่นแหละหมายความว่าอปายคมนิยะใจที่จะนำไปสู่อบาย ไม่มีแล้ว ถึงแม้อกุศลกรรมที่ในอดีตจะแรงขนาดไหน ยังสามารถที่จะทำให้ไปสู่อบายได้แต่เขาไม่มีสิทธิ์ละ นะเพราะว่าอะไรโสดาปัตติมรรค กันไว้เลยนะ จะทำยังไงเขาก็ส่งผลมาได้แต่ในประวัติการ อย่างหลังที่เราเกิดมาแล้วทำอะไรต่ออะไรนี่เขายังให้อยู่นะแม้แต่องค์สมเด็จพ่อเห็นไหม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตาม นะอกุศลที่จะส่งให้ท่านไปปฏิสนธิต่อไปมีไหม ไม่มีก็ตามแต่ประวัติการ ตั้งแต่ท่าน ปฏิสนธิ ประสูติจากพระครรภ์มารดาจนถึงปรินิพพานเนี่ยอกุศลส่งผลให้ได้ไหม ได้เลยบางทีหนักกว่าเราเองเนาะอย่างที่ยกมาเนี่ยถูกพระเทวทัตทำไง กิ่งหินทราย เห็นไหมถูกนางจินจมานวิกาทำอะไร ใส่ร้ายกล่าวหาว่าทำตัวเองท้อง แล้วไม่รับผิดชอบ แล้วก็ถูกพระนางมาคันธยาทำยังไง จ้างคนทั้งเมืองด่าตามหลังพระพุทธเจ้าดูดิเราเคยเจอหนักๆไหม สักหมู่บ้านหนึ่งไม่ต้องเอาทั้งเมืองอะ ด่าตามหลังเรา7 วันเนี่ยมีไหม มีไม่ได้ ทำไมพระพุทธเจ้าต้องถูกอกุศลรังควานอยู่ ก็เพราะว่าอกุศลนี่ใครสร้างให้ท่าน โอ้ท่านสร้างเองแล้วอกุศลที่สร้างแล้วมันอยู่ที่ไหน หมดไปไหม เก็บไว้ตรงนี้ เชื้อเขาอยู่ตรงนี้หมดเลยกุศลกรรมอกุศลกรรมนะแล้วตัวกุศลกรรมอกุศลกรรมจริงๆตัวเขาได้แก่อะไร ตัวเขาได้แก่อะไร ฮะ ตัวที่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรม ไม่ทราบตอบได้ถูกต้องแล้ว ตัวพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วไงกรรมเนี่ยก็คืออะไร กรรมในที่นี้พระพุทธเจ้าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวว่าเจตนาคือตัวกรรม คือเจตนาเจตสิกเนี่ยที่อยู่ในประกอบกับมหากุศลจิตประกอบกับอกุศลจิตเนี่ยเขาเป็นตัวกรรมนะ ละ อกุศลจิตจะดับกุศลจิตจะดับแต่เชื้อที่เป็นกุศลกรรมอกุศลกรรมที่เจตนานี่เขายังฝังแน่นอยู่นี่นะ เก็บไว้ตรงนี้แหละ ฉะนั้นเราจะหลบผลของกรรม ได้ไหม ไม่ได้เลยเพราะอะไรมันอยู่ตรงนี้นี่ แล้วก็ไม่มีใครทำให้เราเราทำเอง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะเจอยังไงท่านเคยโทษคนนั้นคนนี้ทำให้ท่านไหม ไม่เคยโทษเลยเนี่ยฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้ในประวัติการ หลังจากที่เรา ออกจากครรภ์มารดาเนาะนี่พูดอย่างสามัญทั่วไปนะ ถ้าประวัติการใน วิถีจิตก็ต้องแต่ทีติขณะของปฏิสนธิจิตมาเป็นต้นมาอย่างเงี้ย จนถึงโน่น มรณานุสติจนถึงจุติจิตทีติของจุติจิตอันนี้เขาเรียกว่าประวัติการ เนาะประวัติการช่วงการเหล่านี้ อกุศลที่ทำไว้เนี่ยไม่มีใครรอดเลย ไม่มีใครรอดได้ เขาจะให้ตอนไหนเขาก็ให้ได้เขามีสิทธิ์เลย นะเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คนอื่นทำให้ เรา แต่ใครเป็นคนทำให้เรา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่าไงณอันตริเขนะสมุตตมเชนะปปตานังวิวาลังปวิสาเนี่ย เนาะ ถึงแม้เราจะหนีไปบนอากาศเพื่อจะหลบลี้หลีกหนีผลของกรรม เราจะหนีเข้าไปอยู่ในถ้ำ ก็ นะก็ไม่ได้เพื่อจะหลีกลี่หนีผลของกรรมเราจะไปอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร ซึ่งไม่มีศัตรูอะไรที่จะมาทำเราอย่างเงี้ยนะ ก็หนีไม่ได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าว่าสถานที่หลีกลี่หนีผลของกรรมไม่มี ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้กุศลกรรมกุศลกรรมเขาเชื้อเขาอยู่นี่เอง เชื้อเขาอยู่ที่นี่หมดเลย ดีก็เก็บเชื้อไว้ตรงเนี้ยไม่ดีก็เก็บเชื้อไว้ตรงเนี้ย นะฉะนั้นก็ขอให้เราเนี่ยเรา ฐานะที่เรามาประพฤติปฏิบัติเนี่ยเรากลับไปแล้วเราก็ไปสานต่อนะให้เข้าใจพอเข้าใจในสภาวะอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านใด สอนมาเมื่อกี้เนาะ ว่าเราต้องเข้าถึงตัวเขาตัวสภาวะจริงๆตัวสภาวะจริงๆแล้วเก็บหอมรอมริบสภาวะแต่ละอย่างความเป็นรูปเป็นนามเนี่ย เก็บไว้เก็บไว้ เบื้องโลกเบื้องแรกนี่ก็อย่างที่เคยอุปมาเหมือนเราตีพิมพ์ดีด ตีไปป๊อกหนึ่งได้อะไรขึ้นมา พอเราได้ขึ้นมาแล้ว รู้อะไรหรือยัง ยังตอบถูกว่าไง ได้แต่ยังไม่รู้ต้องเข้าใจนะทำไมทั้งที่ได้ทำไมไม่รู้ ก็เพราะว่า มันมีตัวเดียวมันยังไม่สมบูรณ์ ยังประกอบอะไรไม่ได้แต่ถ้าเราตีไปหลายแล้วฟอกเป็นอะไร เป็นคำหลายหลายคำเป็น หลายหลายประโยค อันนี้ก็เหมือนกันเราหนอแต่ละขณะขณะหนอกายหนอเวทนาหนอจิตหนอธรรมเนี่ยเรามุ่งเข้าไปหาตัวแท้ๆของเขาเลยเนาะ เพราะว่าเราจะใช้หลักสูตรของปริยัติไม่ได้ นะใช้ไม่ได้ปัญญาที่มาทำในการเจริญกรรมฐานต้องเป็นปัญญาที่อะไร สุตตมยปัญญาก็ไม่ได้จินตาก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ อัตตกาวจโรเนี่ย การปฏิบัติเนี่ยธรรมะที่จะรู้เนี่ยไม่ใช่วิสัยของนักลึก เราดูพระมหาศิวะก็ดีเห็นไหม เนี่ยทรงพระไตรปิฎก แล้วก็พระโพธิละก็ทรงพระไตรปิฎก แต่ว่าผลที่สุดเป็นไง ไม่รู้ธรรมเห็นธรรมเลย รู้แต่ชื่อแต่ว่าตัวจริงไม่เห็น อย่างมหาศิวะนี่ทรงพระไตรปิฎกสอนลูกศิษย์เป็น แสนๆไม่ใช่หมื่นสองหมื่นนะ แต่ตัวท่านเองได้รู้ธรรมเห็นธรรมไหม ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย นะ แล้วก็พอออกไปปฏิบัติธรรม บอกนะ30 ปีเลย เราคิดดูเนาะ แล้วอย่างเรานี่เราเป็นไงพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งจบไหม แต่ถึงไม่จบเราสามารถเป็นอริยะได้ไหม ได้ เป็นได้ฉะนั้นเราอาศัยภาวนามยปัญญาเนี่ยมุ่งเข้าไปเจาะหาตัว เข้าไปหาตัวมันเลย เนี่ยเราได้แต่ละน้อยละนอนต้องขยันสะสมนะ เพราะว่าเราขยันสะสมอะไรอันไหนมากกว่ากัน กุศลกับอกุศลเราสะสมตัวไหนมากกว่ากัน โอ้อกุศลนี่ปล่อยเป็นอิสรภาพเลยเนาะ จะคิดเมื่อไรจะเป็นเมื่อไรก็อย่างที่ยกมาเมื่อกี้แหละ เนาะกุศลเกิดได้น้อย แล้วก็อกุศลเนี่ยจะต้องอะไรอะไรตัวเป็นตัวทำลายมัน เอากุศลเป็นตัวทำลาย แต่เมื่อกลัวตัวที่จะเข้าไปทำลายเนี่ยมีตีดเดียวอย่างเงี้ยสามารถทำลายได้ไหม ก็ไม่ได้ฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราพยายามแต่เราไม่ต้องท้อใจนะเพราะกุศลในอดีตชาติเราก็เคยสะสมแล้ว ฉะนั้นพยายามเข็นปัจจุบันเนี่ยกำหนดให้ได้ แล้วก็ปัจจุบันกุศลเนี่ยเขาก็ไปผสมผสานกับอะไร อดีตกุศลให้มีกำลังขึ้น เขาพร้อมกันตอนไหน เราก็สามารถบรรลุได้ตอนนั้นเลย เราไม่ต้องคิดท้อใจเนาะ ฉะนั้นเมื่อได้หลักการของพระพุทธเจ้าไปแล้วกลับไปบ้านก็ขอให้ไปสานต่อนะตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชนอยู่ นะเป็นปุถุชนอยู่พระพุทธเจ้าว่าความเป็นปุถุชนเนี่ย อบายภูมิเป็นที่อยู่ของปุถุชนโดยส่วนมากแต่องค์สมเด็จพ่อท่านตรัสนะ เป็นที่อยู่ของปุถุชนเลยเวียนแล้วเวียนอีกดูภาษาลิบุตรเนี่ยเกิดเป็นลิงกี่ชาติ ตั้ง500 ชาติดูดิ เราพระพุทธเจ้าเราเป็นไงเป็นโพธิสัตว์ไปเกิดเป็นปลาช่อนก็มีเป็นลิงก็มีสารพัดเลยสุนัขก็มีสิงอะไรต่ออะไรนกอะไรก็มีหมดเลยเป็นได้หมดเลย เนี่ยฉะนั้นอบายเนี่ยมันถ้ายังไม่ได้สำเร็จเป็นอริยะแล้ว พ้นมันไม่ได้ นะ พ้นไปไม่ได้เลยฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างเงี้ยเรากลับไปบ้านทำกรรมฐานได้เต็มรูปแบบ2 วันไอ้วันทั้งวันเราสามารถทำได้ต้องไปฝึกใหม่เนาะ ฝึกว่าไง กรรมฐานในบ้านเนี่ยมี2รูปแบบ เราทำทั้งวันนะรูปแบบหนึ่ง ทำกรรมฐานพร้อมกับการทำงาน รูปแบบที่2ทำกรรมฐานล้วนๆรูปแบบที่1ทำกรรมฐานพร้อมกับการทำงานเป็นยังไงสมมติเราไปทำงานที่บริษัท ก่อนที่จะไปเนี่ย ขึ้นรถขึ้นอะไรเนี่ยเราก็พิจารณาก่อนนะตั้งสัมปชัญญะปะพะ สัมปชัญญะมันมีสี่เนาะสาตกะสัมปชัญญะเนี่ยเราต้องตั้งไว้เลย ว่าการเข้าไปทำการเดินทางก็ดีการเข้าไปทำงานของดีเนี่ยเป็นไปเพื่อเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อนไหม อันเนี้ยเราพิจารณาแล้วเราทำความเข้าใจนี่ก่อนแล้วก็ขึ้นรถขับไปเลยไม่ต้องกลัว แล้วเวลาถึงทำงานก็ทำเลยไม่ต้องหนอ นะไม่ต้องหนอเลยมุ่งงานที่เราทำให้เสร็จ พอเสร็จแล้วช่วงนั้นอ่ะ ช่วงที่เราทำงานเนี่ยเราไม่ต้องหนอแต่ว่าสัมปชัญญะที่เราตั้งไว้เนี่ยเขาจะคุมไปเลยเนาะ เขาจะคุมไปเลย นะพอเสร็จงานปุ๊บเรา เลิกจากงานพักงานเราก็สรุปท้ายว่าไง เสร็จหนอเสร็จหนอเสร็จหนอ เราก็ไปทานข้าวทานอะไรซะ แต่ว่าทานข้าวในสำนักงานทำอะไรเนี่ยในร้านน่ะเราจะไปหนอหนอเหมือนอย่างที่เราทานนี่ไม่ได้นะ ไม่ได้ เดี๋ยวเขาเนี่ยไอ้คนนี้เขาเป็นอะไรเป็นง่อยหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ได้เนาะ เราก็ทานอย่างธรรมดานี่แหละเนาะแล้วทีนี้พอเรามีโอกาสได้พักเวลาเหลือที่ก่อนที่จะเข้าทำงาน10 นาทีหรือ20 นาทีอะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นเราทำท่านอนหรือทำท่านั่งอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องใช้มือวางนะ พอนั่งแล้วก็มือวางพองหนอยุบหนอไม่ได้นะเดี๋ยวพวกมาขอหวยไม่ได้ เราไม่ให้ทำเนาะ ไม่ให้ทำ นั่งธรรมดาสบายๆทีนี้เวลาเรานั่งพองยุบเรามีเราดูพองยุบเจริญอะไรพองยุบนี่ เจริญอะไรกรรมฐาน กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนาะ เนี่ยเราก็กำหนดพองหนอยุบหนอไป ถ้าสมมติกำหนดพุทธยอมพองยุบไปเวทนามันเกิด ก็ต้องทิ้งอะไรทิ้งกายไปกำหนดเวทนา พอกำหนดเวทนาปวดหนอปวดหนอใจแวบไปถึงบ้านเรามียาหมองยาบามอยู่ตรงนั้นนะ เราก็ถ้าเอามาทาถูทาถูนั่นคงจะเข้าท่า พอไปคิดอย่างนี้เป็นไงใจอยู่กับพองยุบไหม ใจกับอยู่เวทนาไหมมาอยู่ต้องทางไหมทิ้งเวทนาที่ปวดหนอทิ้งแล้วไปกำหนดว่าไงคิดหนอคิดหนอเราเจริญอะไร กันนี่ไงเราเจริญกรรมฐานนี่เนาะ เนี่ยได้นะเพราะว่าเราทำไปเอามีเสียงมาเคาะมีเสียงเรียกมีได้กลิ่นอะไรก็แล้วแต่ เรากำหนดว่ายินหนอยินหนอยินหนอนี่เจริญกรรมฐานอะไร ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนาะนี่แสดงว่านั่งแค่5 นาทีเนี่ยที่เรานั่งพักเนี่ยเจริญกรรมฐานล้วนๆได้ไหม นี่แหละนี่แหละฉะนั้นเราไม่ปล่อยให้ว่างไง เราก็พยายามทำแต่มันขาดมันอะไรเราก็ว่าขาดจำเป็นต้องไปว่ามันไหม ต้องกำหนดว่าไง เผลอหนอเผลอหนอ ไม่ทัน เมื่ออกุศลมันเกิดขึ้นมาเราก็ไม่ต้องไปหงุดหงิดกับมันนะอย่าเห็นมันเป็นอื่น มันก็คือของใครอ่ะ ของเราเองและใครเป็นคนสร้างให้เรา ก็เราเองนะฉะนั้นไม่ต้องไปว่ามันเอามันนั่นแหละเป็น ฐานให้ สติสมาธิปัญญาอาศัยเกิดและเอามันนั่นแหละเป็นสถานที่ให้เข้าไปค้นคว้าหา อริยสัจธรรม นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยเนาะแล้วก็ได้ อธิบายให้ตอนที่เราได้ลงมือประพฤติปฏิบัตินั้นช่วง7 วันที่แล้วมาเนี่ยเนาะ วันนี้เราได้โอกาสกลับไปแล้วก็อย่าไปลืมของดี เพราะว่า ปริญญาบัตรเราได้กันไปแล้วนะ ปริญญาบัตรว่าไง สอสล สอนี่สอตัวแรกหมายถึงอะไร อกุศลเป็นของไม่ดี มีโทษให้เห็นความทุกข์และแก เสือกสร้างให้แกทำไม อันที่หนึ่งเนาะ ประการที่สองอึ่งอ่างโผล่หัวมาแล้ว อึ่งอ่างโผล่ว่าไง แล้วแกเสือกสร้างให้แกทำไม เดี๋ยวใครคำว่าอึ่งอ่างนี่หมายอะไรอวดดีอวดเก่งสร้างให้ตัวเองทำไมอันนี้เราว่าเรานะคนอื่นพูดไม่ได้นะคนอื่นพูดแล้ว มันหนักบานแกเลยฉันทำอย่างเงี้ย ไม่ได้นะฉันไม่ทำแล้วมันหนักบานแกเป็นยังไงอย่างงี้มันพูดได้ทะเลาะกันเลยไม่ได้แต่เราด่าตัวเราเป็นไง เราก็ไม่โกรธเนาะแล้วประการที่สามเสือตัวที่สามว่าไง ของไม่ดีมีโทษให้เป็นความให้ผลเป็นความทุกข์ในแกนะเสือกสร้างให้ตัวเอง แกเสือกสร้างให้ตัวเองแล้วแกอวดดีอวดเก่งสร้างตัวเองสรุปท้ายว่าไง สมน้ำหน้าแกแล้ว อันนี้เสือตัวสุดท้ายนะแล้วตัวสุดท้ายทั้งหมดคืออะไร ลิงมาแล้ว เห็นไหมที่ว่าเรามาปฏิบัติเราพกลิงมาเยอะนั่นแหละ ลิงมาแล้วลิงมาว่าไง นั่นแหละ ของดีพระพุทธดำรัสของพระเจ้าดีทั้งหมดนะ สอนอย่างดีเลยอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนั้นพอกลับไปถึงเป็นไงลืม อันนี้ก็เพียรพยายามทำต่อนะอันนี้มอบให้ ใบประกาศนียบัตรพิเศษ มอบให้นักปฏิบัติไป ตามอันนี้เป็นข้อเตือนใจนะเราต้องดูวันนี้เพราะเรายังไม่ได้สำเร็จเนี่ยเราอย่าประมาทนะ เราอย่าประมาทนะเพราะอกุศลมันใช้ให้เราสะสมโอ้โหเยอะเหลือเกิน แล้วก็สะสมฝ่ายที่ไม่ดีน้อยฝ่ายที่ดีนะน้อยเหลือเกิน เนี่ยฉะนั้นเราก็ต้องไปจัดการใหม่ พยายามปรับตัวเองสร้างตัวเองให้ได้ขึ้น นะไม่เหลือวิสัยเนาะ ถ้ามันเหลือวิสัยทำไม่ได้จริงๆผู้ที่จะสำเร็จเป็นพระอริยะจะมีได้ไหม มีไม่ได้ อันนี้ก็ ฝากไว้ให้แก่นักปฏิบัติเนาะ มีปัญหา เรื่องนอนแล้วลงภวังค์ใจเป็นโมหะไหม เป็นหรือเปล่า ภวังคจิตนี่เป็นหมายถึงจิตอะไร ภวังคจิตนี่เป็นไง เป็นกุศลหรืออกุศล ฮะ ภวังคจิตนี่เป็นกุศลหรืออกุศล ภวังคจิตนี่เป็นวิบากจิต เป็นวิบากจิตไม่ใช่กุศลจิตและไม่ใช่อกุศลจิตถ้าลงภวังค์แล้วตอนนั้นไม่มี แต่ว่าพูดถึงว่าอนุสัยแล้ว เพราะว่าโมหะนี่ก็ประกอบด้วยภวังคจิตได้ไหม โมหะเจตสิกนี่ประกอบด้วยภวังคจิตได้ไหม มันจะไปได้ที่ไหนอ่ะ นั่นแหละภวังคจิตมันเกิดไม่ได้ นะอกุศลอะไรๆก็เกิดไม่ได้แต่ว่าอกุศลที่เป็นอนุสัยมีไหม ถ้าเรายังไม่สามารถตัดอนุสัยกิเลสได้ก็ทุกอย่าง มันก็ต้องมีอยู่นี่แหละ นะอกุศลอนุสัยนี่มันนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานต่อเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่หมดเมื่อนั้น ฉะนั้นตัวในภวังคจิตจริงๆไม่มี นะไม่มีอกุศลเนาะ ไม่มีอกุศล อันนี้ก็คิดว่าคงเข้าใจนะเพราะทำไมจึงไม่มีอกุศลเพราะภวังคจิตเป็นวิบากจิต อกุศลเจตสิกอะไรก็ประกอบไม่ได้เนาะ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอ ตั้งจิตอธิษฐานใจอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกมีความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระบรมธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น พ้องอำนาจของสัมมาเทวดาและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญเป็นมาในอดีตชาติก็ดีในปัจจุบันชาติก็ดีและกำลังประพฤติและได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็ดีขออำนาจเหล่านั้นจงรวมกันเป็นตบะเดชะบันดลบันดาลในท่านทั้งหลาย ได้มีกำลังกายกำลังใจสมบูรณ์สามารถเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ตามในแห่งสติปัฏฐานสี่ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ดีแล้ว และสามารถยังวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นในขันธสันดานของตัวเอง ในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ